อย่างกรเองนะคะก็ไม่ได้จบเรื่องการตลาดหรือว่าการเงินมานะคะ แต่ทุกครั้งที่หยิบหนังสือการตลาดอะไรที่สนุกสนุกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าประทับใจ แล้วก็มีความหูหาโอ้โหอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า contextual marketing คืออะไรค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกรเองนะคะจาก Channel Page KORN A LOT ค่ะ วันนี้นะคะกรเอาหนังสือเล่มหนึ่งนะคะลองมาฉีกแนวลองเปลี่ยนความรู้อย่างอื่นๆดูบ้างนะคะ เล่มนี้เป็นเรื่องของการตลาดค่ะ ชื่อว่า Contextual Marketing นะคะ การตลาดแบบฉวยโอกาสรอบตัวมาเป็นยอดขายเขียนโดยคุณหนุ่ยค่ะณัฐพลม่วงธรรมนะคะ แห่งเพจการตลาดวันละตอนค่ะ โดยสำนักพิมพ์ Shortcut นะคะจำนวนหน้าอยู่ที่ 240 หน้าค่ะทุกคนก่อนถ้าเกิดว่าเป็นช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการขายเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะเน้นกับการผลิตคอนเทนต์มาก ๆ เลยนะคะ จนกระทั่งมีวลีหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะว่า content is king นะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ คุณหนุ่ยเนี่ยให้ความเห็นว่ามันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ บริบทเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญกว่าคอนเทนต์อีกหนึ่งระดับขึ้นไปเลยค่ะ จนมีวลีนะคะที่คุณหนุ่ยเขียนค่ะว่า content is king but context is God ค่ะ ลักษณะการตลาดแบบเดิมๆนั้นจะเป็นยังไงนะคะ อย่างบางกรณีที่เห็นชัดมากเลยก็คือการที่แบนเนอร์หรือว่าพวกป้ายโฆษณาเนี่ยมันก็จะมาปิดๆอยู่ตรงหน้าเว็บนะคะ หรือว่าขณะที่เราดูคลิปอยู่มันก็อาจจะเด้งขึ้นมาได้ ซึ่งแบนเนอร์โฆษณาอะไรแบบนี้ก็เห็นกันหมดทุกคน แล้วหลาย ๆ ครั้งค่ะจุดอ่อนเนี่ยมันก็คือรุงรังค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันอึดอัดไปหมดเลยรำคาญใจนะคะ ที่สิ่งที่เขาไม่ได้สนใจเนี่ยมันเด้งขึ้นมาให้เขาเห็นอยู่เรื่อย contextual marketing การตลาดแบบเน้นบริบทนั้น คือเขาจะเน้นเรื่องของการเอาใจใส่ลูกค้ามาก ๆ เลยค่ะ ดูว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเภทไหน มีความสนใจในเรื่องของอะไร ลูกค้าจะไปไหน ลูกค้าชอบทานอะไรเป็นประจำ ซึ่งถ้าเกิดนำเอาการตลาดแบบเน้นบริบทแบบนี้มาใช้นะคะ สิ่งที่เคยเป็นปัญหาก่อกวนใจลูกค้า มันจะกลายเป็นตัวช่วยลูกค้าได้ดีขึ้นเลยค่ะ ถ้าเกิดมันปรากฏมาในช่วงที่ถูกที่ถูกจังหวะเวลาแล้วมากับลูกค้าที่ถูกคนด้วยนะคะ ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจับลูกค้าได้ถูกกลุ่มใช่ไหมคะ อาจจะตรงกับเป้าหมายมากขึ้น แล้วแถมยังประหยัดงบไม่ต้องไปหว่านแหโฆษณามากขึ้นค่ะ และแน่นอนเลยนะคะ ในยุคปัจจุบันที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่มีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเลยก็คือ Google นะคะก็ถือว่าเขาเป็นคนตั้งต้นเริ่มต้นการตลาดแบบนี้ขึ้นมาค่ะ โดยการแบบมีพวก Google Ads นะคะ หรือว่าอย่าง Facebook เขาก็จะมี Facebook Ads ใช่ไหมคะ หนังสือเนี่ยก็จะพูดถึง contextual marketing เอาไว้ประมาณ 5 part 5 รูปแบบเลยนะคะ ก็อาจจะเล่าไปด้วยแล้วก็ยกตัวอย่างบางตัวอย่างที่ก่อนว่ามันแซ่บๆ แล้วก็น่าตื่นเต้นนะคะ น่าคิดตามให้ทุกคนฟังคร่าวๆนะคะ เปิดมาที่ part แรกนะคะ เขาก็จะพูดถึงเรื่อง Digital Context นะคะ ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคดิจิทัลนะคะ แล้วก็ย ดิจิตอลเนี่ยมันมีบทบาทในเรื่องของการตลาดเยอะเลยนะคะ แล้วคนที่เก่งเรื่องนี้มากๆคนหนึ่งนะคะ ที่เอาเรื่อง digital context มาใช้นะคะ ก็คืออีเกียค่ะทุกคน อันนี้ต้องบอกให้เปิดให้ทุกคนดูนะคะ ว่าในหนังสือเนี่ยเขาจะมีภาพแบบนี้ประกอบ แล้วก็เขาจะมีแบบนี้ด้วยนะคะ เป็น QR code ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะสแกนเพื่อจะไปดูแคมเปญนั้นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับตอนที่หนังสือจะพูดถึงเนาะแล้วก็เวลาเราเอามือถือไปส่องแคมเปญพวกนี้มันก็จะขึ้นมาเราก็ลองสำรวจ survey แล้วก็ไปนั่งเล่นนั่งดูอะไรเงี้ยเพลินๆได้นะคะทำไมถึงบอกว่าอีเกียถึงเก่งเรื่องนี้นะคะ ลองฟังแคมเปญอันนี้ดูค่ะ คือในสวีเดนนะคะ ช่วงนั้นอีเกียเนี่ยจัดตั้งแคมเปญที่ชื่อว่า IKEA Retail Therapy ขึ้นมานะคะ คือทุกคนเนี่ยก็จะรู้จักอีเกียดีในแง่ที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ขายเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ของประดับตกแต่งบ้านค่ะ แต่อีเกียก็ผุดไอเดียหนึ่งขึ้นมาค่ะ ว่าจะทำยังไงที่จะจับจุดลูกค้าได้ แก้ไขปัญหาให้ลูกค้า แล้วในขณะเดียวกันก็ช่วยประหยัดค่าโฆษณาด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ที่เธอมีแฟนแต่แฟนเนี่ยเป็นคนที่บอกรักไม่เก่งนะคะ เธอก็เอาเหตุการณ์นี้นะคะ ไปคีย์ค่ะใน Google นะคะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่รู้หรือว่าจะทำยังไงดีนะคะ หาคำตอบที่ Google ใช่ไหมคะ เธอก็คีย์ลงไปเลยค่ะว่า he can't say he loves me นะคะ พอคีย์เข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมคะ มันกลับเด้งลิงก์ของอีเกียขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ทุกคนว่าอีเกียจะมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องของที่ผู้ชายคนนั้นไม่สามารถบอกรักแฟนตัวเองได้นะคะ พอกดเข้าไปที่ลิงก์นั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวสินค้าที่โชว์เนี่ยคือเป็น writing and magnetic board ค่ะ คือเป็นกระดานดำที่เขียนได้แล้วก็แปะแถบแม่เหล็กได้ที่เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Lunds นะคะ เขาไม่สามารถที่จะบอกว่าเขารักฉันได้อะถ้างานถ้าเขาเป็นคนพูดไม่เก่งให้เขาเขียนแทนเผยความในใจบอกรักคุณแทนแล้วกัน ถ้าเกิดว่าก่อนเป็นหญิงสาวคนนั้นเรารู้สึกว่าไอเดียนี้มันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะ อันหนึ่งก็แน่นอนละค่ะ ก็ต้องโดนเป็นเหยื่อการตลาดไปนะคะ ก็ต้องกดสั่งซื้อรุ่นนี้มาใช้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ก็ปรากฏว่าแคมเปญนี้เนี่ยประสบความสำเร็จในสวีเดนมากเลยนะคะ ในช่วงนั้นเพราะว่ามีคนกดลิงก์เข้าไปดูถึง 16.3% เลยค่ะ ลูกค้าที่เห็นไอเดียนี้นะคะ ก็พากันชอบอกชอบใจนะคะ พากันแชร์ลิงก์นี้นะคะ ไปให้กับคนอื่นๆทั่วอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ นั่นก็เท่ากับว่าอีเกียเนี่ยได้ประหยัดค่าโฆษณา เพราะว่าคนแชร์ให้เขาฟรีๆเลยค่ะ ไปกว่าแสนครั้ง เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักบริบทนะคะ เอาใจใส่ลูกค้าแล้วก็อยากจะช่วยเขาแก้ปัญหาเนี่ย มันก็ได้กับตัวเราด้วยนะคะ แล้วอีกเรื่องนึงค่ะที่กรอ่านแล้วก็ว่าเออแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องราวของ Maserati ค่ะ คือพอกล่าวถึงชื่อของรถ Maserati ทุกคนก็จะรู้สึกว่าเป็นรถที่แบบหรูหราโอ่อ่าฟู่ฟ้านะคะ แล้วก็ราคามันก็ไม่น่าที่จะไปจับต้องได้ถึงค่ะ ผู้บริหารนะคะวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยเราอาจจะนึกถึง Mercedes-Benz นะคะ หรือว่าพวก BM อะไรทำนองนั้นค่ะ Maserati เองเนี่ยเขาก็รู้ตัวอยู่ค่ะว่าเขามีภาพลักษณ์ที่หรูหรามากเกินไป เขาก็ออก รถรุ่น Maserati Ghibli นะคะ แต่จะทำยังไงให้คนมาเปิดใจ Test Drive รถของเขานะคะ เขาก็มีวิธีอย่างนี้ค่ะ คือสมมุติว่ากรเป็นผู้บริหารสาวคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะลอง Test Drive Mercedes-Benz ค่ะกรก็ Google เข้าไปเลยนะคะ Test Drive Mercedes-Benz แต่ลิงก์ที่มันขึ้นมาก่อนมันเป็นลิงก์ของ Maserati ค่ะ คือเขาเนี่ยอาสาเสนอตัวเลยค่ะว่า Maserati เนี่ยจะมารับเราถึงที่บ้านนะคะ เพื่อพาเราไปยังโชว์รูมของ Benz โดยทาง Maserati นะคะก็จะขับรถรุ่น Ghibli ที่ว่านี้นะคะ มารับเราถึงที่บ้านเลย แต่ว่าให้เรานะคะเป็นคนที่นั่งขับรถคันนี้นะคะไปที่โชว์รูมของ Benz ซึ่งก็แน่นอนละค่ะ ระหว่างทางนะคะ เขาก็จะโปรโมทแล้วก็present สินค้านะคะ แล้วก็ระหว่างทางนะคะ ก็เหมือนโดนกล่อมไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วโชว์รูมเบนซ์นะคะ ไปโชว์รูม Maserati แทน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตลาดที่ดูบริบทแล้วก็ฉวยโอกาสลูกค้า คือเสนอตัวที่จะมาช่วยลูกค้าแหละค่ะ แต่ก็มาเสนอสินค้าของตัวเองด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเขารู้ค่ะว่าลูกค้ากลุ่มที่จะ key เข้าไปนะคะ ว่าจะค้นหาการ test drive รถหรูเนี่ยก็ต้องเป็นลูกค้ากลุ่มที่เขามีฐานะพอสมควร เพราะฉะนั้นค่ะ Maserati ก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป แล้วก็ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกนะคะ Netflix เนี่ยเอาซีรีส์เก่าแก่แล้วนะคะที่ชื่อว่า Friends เนี่ยเอามาฉาย แล้วทำยังไงให้คนพากันติดซีรีส์เก่าๆแบบนี้กันอย่างงอมแงมนะคะ เข้าสู่part ที่ 2 นะคะ part ต่อมาคือเรื่อง Mobile Context ค่ะ อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะคะ คือทุกคนเนี่ยก็จะมีมือถือกันคนละเครื่องนะคะ แล้วก็เข้าถึงสื่อได้มากขึ้น อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราหยิบมือถือมาใช่ไหมคะ ตอนนั้นเปิดแอปแอปหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะสั่งอาหาร ตอนนั้นเป็นเวลา 5 โมงเย็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาควรจะทำก็คือเขาควรที่จะโชว์รายการอาหารเย็นมาร้านค้านี้มีโปรโมชั่นนี้เป็นอาหารมื้อเย็น ไม่ใช่ว่าตอนนี้5โมงแต่ว่าไปโชว์รายการอาหารที่เป็นเมนูมื้อเช้า อย่างนี้ค่ะ ก็เท่ากับว่าทำการตลาดแบบไม่ค่อยถูกที่ถูกเวลาเท่าไหร่ ถึงแม้จะเป็นคนคนเดียวกัน แต่ก็ต้องดูบริบทหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ และอีกบริบทหนึ่งนะคะที่ต้องใช้ไหวพริบกันเยอะเลยนะคะ ก็คือ real time context นะคะก็คือบริบทที่เกิดขึ้นณปัจจุบันณขณะนั้นค่ะ หนังสือเนี่ยก็จะเล่าว่าแม้กระทั่งเรื่องราวของสภาพอากาศนะคะ มันก็มีผลต่อการตัดสินใจซื้อของอะไรบางอย่างของลูกค้าด้วย เรื่องนี้เขายกตัวอย่างแคมเปญของ Pantene ขึ้นมาค่ะ คนก็รู้กันดีนะคะว่าแชมพู Pantene เนี่ยเขามีมากมายกว่าแบบ100กว่าสูตรเลยนะคะ เอาเป็นว่าเลือกกันแบบไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ แต่ Pantene เนี่ยค่ะก็เล็งเห็นถึงปัญหาหนึ่งของสาวๆค่ะ ทรงผมในตอนเช้าที่เพิ่งสระเพิ่งไดร์มานะคะ เรียบร้อยเซ็ตตัวมาอย่างดี พอตกกลางวันตอนเย็นปุ๊บมันชี้ฟูขึ้นมาค่ะบรรดาสาวๆเนี่ยก็จะไปโทษว่าเป็นจากผลิตภัณฑ์ผมที่ใช้ แต่อันที่จริงแล้วพอมาวิเคราะห์นะคะ Pantene ก็มารู้ค่ะว่ามันเป็นเพราะเรื่องสภาพอากาศแล้วก็มลพิษด้วย เพื่อที่จะช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ เขาจัดตั้งแคมเปญอันนึงขึ้นมาชื่อว่า Pantene Haircast ค่ะ คือเขาจะโชว์เว็บไซต์ของ Pantene นะคะ แล้วก็มีบอก forecast พยากรณ์อากาศนะคะ วันนี้เป็นยังไง พรุ่งนี้เป็นยังไงค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น cloudy day เป็นวันที่ฝนตกนะคะ แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้สูตรนี้เลยค่ะ จะทำให้พรุ่งนี้ถึงแม้ว่าจะฟ้าครึ้มฝนตกยังไงนะคะ ผมก็ยังดูนุ่มสวยอยู่ แคมเปญนี้ของ Pantene เนี่ยมันทำให้ทุกคนเห็นค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาไม่ได้มีมากเกินไป แต่ว่ามีมากพอที่จะช่วยปกป้องผมลูกค้าจากสภาพอากาศในทุกรูปแบบ คือฉลาดคิดฉลาดทำมากเลยค่ะ ในการช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหาด้วย แล้วก็present สินค้าของตัวเองได้อย่างตรงจุด แล้วก็เรื่องของ real time context นะคะ ก็จะพูดถึงแคมเปญแซ่บๆอีกหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น แคมเปญของ Mastercard กับเรื่องราวการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคานะคะ หรือแม้กระทั่ง Burger King กับ McDonald's ที่เขาตาต่อตาฟันต่อฟันกันมานานมากๆแล้วนะคะ ก็อ่านแล้วก็แบบโอ้โหขนาดนี้เลยนะคะ จริงๆ real time context นะคะ ก็เอามาใช้มากขึ้น แล้วก็เริ่มใกล้ตัวเรามากขึ้นแล้วนะคะ อย่างในต่างประเทศเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบบเป็นตู้ขายอาหารขายเครื่องดื่มอัตโนมัตินะคะ โดยที่เขาขายลูกค้าโดยที่ไม่ต้องไปรุกล้ำข้อมูลส่วนตัวลูกค้าเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าลูกค้าเกิดวันที่เท่าไหร่ปีอะไรโทรศัพท์ลูกค้าเบอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นเลย แต่วิธีการของเขาเนี่ยคือเรื่องราวของตู้แช่อัตโนมัติที่ชื่อว่า Cooler Screen ค่ะ ตู้แช่นี้นะคะก็จะเอา AI เนี่ยมาช่วยขายด้วยนะคะ อย่างเช่นวันนี้มันเป็นวันที่อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ It's hot out there แล้วก็มา try มาลองไอติมอันนี้ดูสิ หรือแม้กระทั่งมันมีความสามารถอย่างนี้เลยค่ะ เช่นสายตาเรานะคะ ถ้าเกิดแบบแอบไปมองพิซซ่าอุ่นร้อนอยู่นะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการพิจารณามันนานเลยค่ะว่า จะซื้อดีไม่ซื้อดีไหมนะสักพักนะคะ ตู้เนี่ยก็จะขึ้นรีวิวสินค้าอันนี้มาเลยค่ะ เป็นพิซซ่าหน้าต่างๆนะคะ โฆษณารสชาติมาค่ะ แล้วก็บอกส่วนประกอบนะคะ สารอาหารต่างๆ คือช่วยให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมาบอกแล้วก็ชี้แนะวิธีการใช้บริบทในรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยให้การตลาดนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นครีเอเตอร์เองนะคะ ก็ต้องดูช่องทางของตัวเองด้วยค่ะว่าแพลตฟอร์มนั้นๆเนี่ยลูกค้าเนี่ยมี persona ยังไงนะคะเขามีบุคลิกยังไง เช่น ถ้ากอนทำ YouTube ใช่ไหมคะกอนก็ต้องคิดแล้วว่าบุคลิกคนที่จะมาดูคลิปกอนบน YouTube เนี่ยจะเป็นคนกลุ่มที่น่าจะเปิดคอมหรือว่าใช้เวลาในการดูคลิปได้ยาวนานกว่า หรือถ้าเกิดกอนไปอยู่บน TikTok นะคะกอนก็จะต้องรู้ค่ะว่า persona ของลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบความสนุกสนาน entertain แล้วก็อาจจะมีแทรกความรู้หรือสาระเล็กๆ ชอบดูคลิปสั้นๆ อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะทำแบบเดียววิธีเดียวแล้วใช้ได้กับทุกคนนะคะ แต่เราควรที่จะเริ่มต้นแยกลูกค้าออกเป็นกลุ่มๆค่ะ แล้วก็ดูว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาชอบแบบไหน พอมาเริ่มต้นลองอ่านอะไรแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก่อนก็รู้สึกว่า Marketing ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ในหนังสือผู้เขียนอาจจะมีการใช้ศัพท์การตลาดบางคำขึ้นมานะคะ แต่ว่าในย่อหน้าถัดมาบรรทัดถัดมาเขาก็จะขยายความให้ผู้อ่านเลยค่ะ เท่ากับว่าอ่านแล้วสนุกด้วยแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยค่ะ ก็หวังว่าสิ่งที่นำเสนอไปวันนี้จะได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็หนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นเล่มหนึ่งที่ช่วยจุดประกายไอเดียในการต่อยอดสิ่งที่เราทำอยู่ก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ ถ้ามีอะไรแนะนำติชมมาบอกกันได้เสมอ ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกดีชอบนะคะ หรือว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เรายกตัวอย่างมาเมื่อกี้นี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นกลุ่มบริษัทใหญ่เป็นองค์กรใหญ่ ๆ ก็มีงบมีเงินทุนที่จะทำ marketing อะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะมาประยุกต์กับสิ่งที่เราทำอยู่ก็ได้ค่ะ เช่น ถ้าเรากำลังเปิดร้านคาเฟ่นะคะ เราเห็นสภาพวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฝนตกแล้วอากาศก็ค่อนข้างเย็นนะคะ ลูกค้าผลักประตูเข้ามาค่ะ ซื้อเค้กของเรา1ชิ้น ก็ลองเสนอลูกค้าไปค่ะว่าสินค้าตัวเค้กที่เขาเลือกนะคะ รสชาติเป็นแบบนี้ ถ้าทานคู่ดื่มคู่กันกับชารสชาติแบบนี้แล้วชาอุ่นๆเนี่ยก็จะสร้างบรรยากาศแบบอร่อยมากๆเลย แล้วก็เป็นที่นิยมมาก ก็เสนอลูกค้าไปตามบริบทที่เกิดขึ้นจริงในขณะนั้นค่ะ